ฮัลโหล เออ มาเฮงเถอะวะ รอบเช้า พอดีมาเกือหมูตอนเช้า คิดย่านมันได้กลางคืนอยู่ กวดขาแน่แถวนอกนี่ ว้าว
โอ้ บักหลายโต บ่มีเวลาเอาสิกวดขี้หมู
สอง สี่ ห้า หก ได้เจ็ดโตเลย ตัวนี้คือหยอดแท้
ก็คือตัวเดียวเนาะ กวดขี้หมู
หมูอีแม่พี่น้อง
คอกตัวนี้บ่ได้กวด มันเบ่งใช่ไหม มันไม่เห็นหน้าแล้วมันก็เบ่ง
มันผ่าผู้เจ้ามาเกือหมูมันจังได้ มันฮู้จักความหมูเฒ่าตัวนี้ เลาะเทื่อที่สามเลยนี่ บ่เฮ้ย เทื่อที่สี่ ท้องที่สี่แล้วพี่น้อง
ท้องที่สี่
จักสิได้จักโต ได้ลูกไปไหน เออ เป็นอะไร เป็นอะไร เอาผ้าอันนี้ไปจิกไว้เฮ้ย บ่อนเลือดนะมันจัง หมูตัวนั้นมักเปื้อน อย่าไอสะไปเลย
ลุกไปลุกมา
ยังบ่ได้ตัดแข้วตัดหยังเนาะ
ตัดสะดือครับ ก็ได้สองโต
มาแล้วพี่น้อง มื้อนี้หมูอีแม่ออกลูกจ้า เฮงๆ มื้อสันวันดี มื้อซีวันดัน
ออกมามันก็เบ่ง
มื้อโชคมื้อไซ หมูตัวนี้เคยได้เที่ยงคืน สาวลอยถือพาไปแล้วนี่จื้อบ่ คนก็สิออก หมูก็สิออก หมูได้วันที่ 12 เนี่ย หมูนี่ได้สองคืน แม่เผาคืนสุดท้าย สาวลอยขึ้นไปออกลูกวันที่ 14 หมูตัวนี้เลย <laughs> อันนี้วันที่ 12 วันที่ 20 เออ เดือน 12 วันที่ 20 เป็นอะไร หมูแม่นี่เนี่ยมันขี้บ่เป็นบ่อนพี่น้อง มันมักเปื้อนน่ะ มันมักเกือกขี้เกือกหยัง
หาดูขี้เจ้าของ
ขี้สะไว้ บ่คือหมูแม่อื่น มักสกปรก นอนไว้ให้แหละอ่อย ลูบท้องเพิ่นแน่ เฮ้ย กำลังสิเบ่งเนาะ ลูบให้แน่ โอ้ย เพิ่นเบ่ง <laughs> อ่ะ เบ่งลูก เบ่ง เบ่ง ฮู้จักความเด้อ มีแต่ปิ่นก้นเข้าผ้า อ่ะ เบ่ง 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 เสียงเพิ่นเบ่ง เอ้อ จักสิได้จักโต รอบก่อนนี่ได้ 14 เนาะ แต่ว่าเหลือ 13 ขีกอยู่คู่นี้ เตรียมแล้วบ่เฮ้ย ไฟอันนั้น ข้อยบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว ไปเอาเด้อ หอมก็หิวข้าวบ่หอม
ออกมาแล้ว
ฮะ
ออกแล้ว
ออกแล้ว ทำคอดหมูบ่าวออย โตหลอดเนาะ บ่แม่นสิเบิดแล้วบ่จ้อย ซักยาเร่งคลอด เอ้า ท้องเป็นตาใหญ่อยู่
ได้คำเก่าของเขา
<laughs> หมูอีแม่น่ะอยากส่ำเก่า อยากมานอยู่ ออกมาก็ทำความสะอาด เช็ดเช็ดเช็ดถูๆ เนาะ เพื่อบ่ให้มันคราบมันแห้งกระแด้ง มันติด มันยาก
สิได้หันไว
มันหันไว คือกันกับคนนี่แหละเนาะ เฮาบ่ได้อาบน้ำ บ่ได้ทาครีมทาผิว แล้วผิวแห้ง มันเจ็บ มันกระแด้งเด้ แด้งหนังกระแด้งใสเฮา
มันบ่แห้งจักเทื่อแล้วมันนั่น
ยังบ่ทันได้ตัดแข้วตัดหยังจักอย่างเลยพี่น้อง บ่าวออยลาวอยู่ผู้เดียว
มันออกผุดๆ เลย บ่ได้เฮิงนะ
มันเป็นแม่เก่าจังซี่มันได้ง่าย หมานแล้ว ดีแต่คอกทางนี้น่ะกว้าง ทางนั้นสามตัวน่ะอัดขี้กันอยู่ หมูตัวนี้แหละที่หวงผู้เจ้า หวงลูกกัดคนน่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไคแน่พี่น้อง ยามเพิ่นฮ้ายเฮาก็เด้ลูกใส่ <laughs> เพิ่นก็บ่กล้ากัดเด้ ทำความสะอาดจ้า ติดอยู่บ่เธอนะฮะ หมูตัวนี้บ่เป็นตาอันนั้นปานใด งานใหญ่
หลายสายกว่า
งานใหญ่ มีฮอดถุงมือก่อนนะ เบิ่ง เอาหม้อน้อยๆ นี่ก้อนหมูก็เหยียบใส่เบิดละตายแล้วเอ้ย เบิ่งลูกเบิ่ง
แต่โตแล้วฮัม
แปด
แปด
โอ้ไวแท้
เอาเลยเฮ้ยดึงซอยนี้ โอ้ย
หมูดำก็มี
อ๋อนี่หลอดขโมย มันต้องมีแล้วตัวหนึ่งหลอดเนี่ย
มาแล้วท่านกันเชยหรอกค่ะ
เอา โมนี่ลูกเกิดมามืนตา
มันออกมาใหญ่กว่าหมู
คือว่าใหญ่เห็นเลยนะ
เออ
โคโลอยู่
โอ้ยคือหลายมื้อโอ้โหอยู่
โอ้ย
หัวก็ใหญ่
นั่งพะโก้
หันมาได้นี่นะ เออหันมาได้ ออกมาโอ้โหอยู่โคโลตกเปะเลยนะเนี่ย
ออกก่อนหมู่บ่
เอาบอออกตัวที่สองที่สาม
แบ่งเลยมีตัง แบ่งเด้อลูกเป็นคนเบ่งแม่คนเจ็บ นี่
ขอทำไม
ใครใจได้ยามมื้อเช้าเนาะ เพราะว่าปลูกบ่าวอ่อย
เห็นหน้าแล้วมันเบ่งโลด
เป้าออกมึงรู้ว่าหมูได้ลูกก็บ่จัก ขี่สะแต่เมื่อวานนี้ มีตัดมันหน่อยโพด ปาดเขียว เขียวนี่ตัดขาละซองเหลี่ยม เบื้องหนึ่ง มันมีทั้งลุ่มทั้งเทิงพี่น้องทั้งเบิดน่ะ
ตัวดำอีสักมาใหญ่ตัวเรานะมือตาเมาอยู่
ทั้งเบิดที่เขาตัดนะหกเหลี่ยม
โอ้ยใหญ่ตัวดำ
คันบ่ตัดแล้วมันไปเห็นนมตัดนะแม่เขียวนะ
สี่เล่ม
เอาตัดใส่ก่อนก็ได้
ใส่กันแล้วก็
สี่เหลี่ยมนะได้ขางละสองเบื้องละสอง
เวิร์กบ่นี่ คือมาใหญ่แท้นี่จะบ้าโถ
ตัวนี้คือ
ป้าพี่น้อง
นี่อันน่ะ ใหญ่เลย
ออกตัวที่สามตัวนี้
หมูอีแม่นั้นหมักบ่ซ้ำกัน
มันจะเอามา
หลาย
ตัวเถิกโอ้เป็นตัวเถิก
ว้าแต่มันตัวใหญ่เลยเนาะ
บ่ทำตรง ทำตรง
ตาบอกใหญ่โผล่
หมูซุมเจ็ดตัวยังบ่ได้ขายโผดโพตัวบักใหญ่หนึ่งเดือนตัวละ1,200บ่เอ้ย
หันเงยขึ้นลุกบ่เห็นหุง
1,300 1,200แกะ
ออกไปบ่
อันนี้ส้มผ้าพี่น้อง
เบ่งลูกเบ่ง
มันก็เลยมีสีนี่
พอล็อก
พอล็อก บ่ได้เกลือลายบ่ได้หลอม เดี๋ยวเราตัดแต่ใส่มันก่อน
หลายแล้วเบิดสิเบิดหัวอาหารสองสอบแล้ว
ลายบอก ว่าบ่ต้องให้มันกินอิ่ม
ตั้งใหญ่ตั้งสูง
โอ้ยอ่อยซอยเนี่ย
เบิ่ง
ใส่พันกันอยู่นี่นะ
มันบ่ดึงยังมันบ่ขาดดอก
เอ้า เจ้าสิไปดึงเราได้อ้อย เนี่ยใส่มันโปดออก
โอ้
ใส่จนพันกันอยู่
ขี่ยังบ่ไปเช็ดก่อน
ยังบ่ได้กวด
มึงเบ่งมาฮอดมันก็เบ่งใช่รถมึงวะ กวดน้ำตัวนั้นบ่แล้วซะมันออกก่อนแล้ว
ถ้าผู้เจ้ามา
นะกินข้าวด้วยช่วยนอนมกนี่แล้วก็นอนเย็นที่กองกันอยู่ ใหญ่หรือหมูจนเป็นใหญ่ไว้ เนาะ
อันสองสายน่ะใหญ่ไว้ไปตาคุณไว้
ดื้อ อย่าเลยมันไล่โตเลย
คุณก็ได้สูมาสิออกล่ะ
ขี่กันได้หมดละโลดหมดละโลด
คุณพันอยู่ พอดีเฉลี่ยไล่เนาะ
ตัวนี้นะคันคุณตัวนี้กับตัวนี้นะ
บอสตัวนี้เอาแบบตัวนี้
บ่ทันแล้วเพราะว่าตัวนั้นมันได้2
กินข้าวก่อน
เดือนน่ะได้มัน
ก็ยังอีกข้องนึงบ่แม่นติ
คันตัวนี้บ่คุ้นน่ะแม่น
เออนั่นแล้ว ตัวน้ำหนักบ่มันน้ำหนักบ่ปานใดบ่แม่นบ่ จับซอยกันแน่
น้ำหนักมันสูงอันนั้นบ่ได้ดอก
มันสูบเลือดสูบบ่ได้ได้
บ่ได้ดอกบ่ได้ก็ได้
บ่แม่นว่า11กับ13ที่เฮาขายอยู่หมูเฮา ทำผู้ใดขายก็สิไว้คุณเองที่ว่าเจ็ดโตนะ ราคาบ่แพงอยู่แต่ว่าลูกหมูเฮา อย่างน้อยก็มันเป็นเงินที่เฮาโฮมไว้แล้วมันเป็นก้อนว่าซั่นซะเว้าง่ายๆว่าเนาะ ว่าง่ายๆว่าเงินเฮาโฮม4 เดือนนี่เนาะเอ้ย จะว่าบ่ เฮาก็มัดพอประมาณพี่น้องมัดที่แหนนไว้อย่ามันหลุด ไปเอานะคะไปเอาโทรศัพท์ตักไปเอา
มาอะไรเบิ่ง
นี่มาให้เนี่ย เอาอ่อย
ฮะ
ใส่ตัวใดออกมาเป็นพวง
ไอ้
หามลุด เพราะว่าแล้วยายมันรุดไปดึงมัน แม่นตัวนี้
บ่ปัดเอา
เป็นจับ แม่น
เห็นบ่เสือกหอยอยู่ มารถมารถบ่มีเนาะ
ตัด ตัด มันจับแล้วมันนอนเศร้าแล้วค่ะบ่ทันได้มา
เอาขึ้นมามา
ออกมาเลยก็หานมกินแล้วนะ มันลายสายยังไงเนี่ย ทำขวดหมูจ้า นี่ตัวนี้บ่ได้มา
มัดแล้ว
ตัวนี้ตัดนะดิ
ตัวนี้บ่ได้มัด บ่มัดก็ยังโอ้ยมัน
มัดโลด ทำนานเช้า เป็นใส่บือมันนะ ตัดแขว หางมันนี่ตัดเลยบ่
บัวแล้ว ตัดเขียวก่อน
มันออกเบิดเนาะเราจังสิตัดหางมัน แต่ว่าตอนทำนี่เรายังไม่ได้ตอนเองเนาะ
ตอนเองเธอเดียว
ให้แพทย์มาตอนให้ ตอนเองนี่มันมีตัวเดียวเนาะเสียร้อยกว่าโลนึงบอก มาขายนะ
เออ คือตอนเอง
ตอน ตนเองตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง ตอนมันเป็นกับห้ำใส่ลงห้ำ
ให้แพทย์เขาจะตอนให้ เราไว
แบบเนี้ย
เพราะว่าปาด ทำมันเนาะ ออกแล้ว ออกมาอีกแล้วตัวนึงจ้า
เสร็จปากมัน เดี๋ยวเขาเสร็จปากก่อน
เอาคืออ่อนแท้ตัวนี้อ่อน
ขึ้นไป ขึ้นบ่หายใจ
ปงลงปงลง โอ้ยออกอีกแล้วเอาไปเอาไปเอาไปเอา เอาคืออ่อนแท้ตัวนี้ ว่าไปมันดันเขาผ่า เฮ้ย
อ่อนไปแล้วออกมาใหม่มันอ่อนแหละอยู่
โบ้ได้ ห่วย
ปั๊มหัวใจมันเลย
อย่านะ เป็นงูบแข็งแรง
บอกว่า ออกเทิงมาจากมอเตอร์ตัดเขียว
พอยัดมันแหน่แหน่เขาอันพามัน
เช็ดเข้าไปทางปากของมัน เช็ดเข้าไปทางปาก
มันกลืนน้ำอันนี้เอาเจ้าของมา มื่นตาไหมลูก เฮ้ย มื่นตาไหม เจ้าผ่าไปไว้ในก้นมันอยู่ ห่วย เขาปั๊มหัวใจอะไรวะ
นั่นแหละ เฮ้ย
ตัวมันเป็นจ่อยกูหมูคือบริหารทานอาหารมันเลย ใช้ตรงหนึ่งไง ใช้ตรงหนึ่งจ้ะ หากินนมมันกระถึกอยู่บ่ได้หาอย่าง ใช้ตรงหนึ่ง
เฮ้ย
ไปใช่เลย
โอ้โหนี่
เอามันออกมามันอยากออกกันนะ
มันไปใส่ ใหญ่แห้งหมอนี่
โอ้ยลูก ถ้าไปเอาดอกเขาดอกไฟอุ่นเลย เอาเนี่ยมามัดดิ
เบรกแห้งๆตัวนี้ นี่มันเริ่มอะไรนะเริ่มหก
จะเอาดอกเขาดอกไฟอุ่นบ่ เอาใส่มันคือออกมาโผล่อยู่นี่อ๋อย
นะ ใช้โห
มันแน่ มันเป็นใส่มันนี่คือมาอยู่นะนี่เฮ้ย เอามัดเข้ามัดเลยมันจะออกอยู่นะ มันเบ่งออกไปหาหักเลย มันคือเป็นเลือดข้างมันคือสาย เป็นหากกล้วยออกมาตัวนี้จ้ะ แข็งๆนะ น่ะเฮ้ยใส่มันเป็นยัง
หายใจบ่
เอาออกก่อนนะ หัวใจมันคือมาอยู่พี่จ้ะ เส้น
หายใจบ่อยากได้
มามัดแน่นี่ มันเป็นหากกล้วยใส่
ออกมา
เอาออกอีกแล้วออกแล้ว
ออกภาพสองแล้วมั้ง เอาเสร็จแล้ว
โอ้มันออกซ่าโอ้ยเจ้าบ่ซักยาแต่กี้นะโอ้ มันออกซ่ามันได้ลายโตนะเฉพาะมันจะงอกอยู่
โอ้แรง
โอ้ ไปเอามาผ่านี่ค่ะจะผ่าเซ็ต ไว้ โอ้พี่น้องเอ้ย แน่
เช็ดปากมันก่อนจกเข้าไปทางปากเลย
มันกินน้ำค่ำเจ้าของมั้ง
มันบ่อยากแข็งแรงเบิ่งมันหายใจ
พวกบ่จะแข็งแห้งมันเป็นใสนะ
ใส่มันอยากขนาดนั้น
ใส่มีแต่เลือด เลือดมันคั่งนะ ขอจะซักผ้าพูด มันเลยอยากตายคาท้องความหมายมันแข็งแรงอยู่ มันออกซ่านะ เพราะว่า เนาะ
ซักไว้หลายผัดขนาด บัดเบิดอีกยาแล้วมันเบิดแรงเบ่งมันอันนั้นเลย เสร็จแล้วเลย มันบ่ออกเลย ซ้ำนี้มันบ่ได้ถึงว่าเฮิงเลยบ่ได้พอ10บ่ได้พอ10นาทีซ้ำลูก
แสดงมันได้หลาย มันจะออก
เป็นน้ำลูกมันเอง
ออกพร้อมกันภาพซองก็มี บ่อยากแข็งแฮงพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีเสื้อผ้าบ่ได้ใส่ หรือว่าสิถิ่มแล้วนะพี่น้องมาบริจาคให้ซะเลยนะ ไปเช็ดหมู
โอ้เป็นยังไง
มัดเลยมัดเลย ตื่นไหมลูก ตื่นไหม
โอ้ยอย่าติ
มามาสิจับให้มา มา จะนำโอ้ตัวนี้กระเดาะได้ออกคนออกเลยตัวนี้ บัดตัวแข็งแห้งกระแข็ง เอาบ่ลูกนี่เอามายิงแขวยัง เอาบ่ เลี้ยงช่วยกันนะบ่ ฮะ แบ่งเดี๋ยวไปยักอ้อย
เดี๋ยวอย่าติ้งเอาผ้าหันมา
เบ่งลูกเบ่ง มีตัง เบ่งอึบ อึบอึบ เบ่งแล้วพ่อมึง ไปไหม ไปไหม บักดำนั่นไปนะก้นเจ้านะ ลูกแม่มันสิลูกเอามาพี่ มันต้องการความอุ่นนะเพราะว่า เกิดมาน่ะโอ้ ถูแล่นเลาะอยู่ ได้12โตแล้วเนาะ เดี๋ยวสิไปทำคอดหมูก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มื้อดีเด้ เบิ่ง2โตงอแงกงอแงก คลิปนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซะมีเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งว่าได้จักโต ไปแล้วสบายดี
สบายดีพี่น้องถามเบิ่งเด้อว่าสิได้จักโต
<laughs> เอ้ ย